พ่อปู่แม่ย่าบ่เห็นลูกสะใภ้ออกเฮือนก็เลยคิดแผนสิพาไปเที่ยวว่าซั่นเด้พี่น้องอากาศหนาวขนาดนี้ไผสิอยากออกเฮือนพี่น้องเออนั่นล่ะก็เลยว่าแต่งตอกแต่งตัวผัวข้อยเอาเงินมาให้พี่น้องเออนั่นแหละเพิ่นว่าข้อยสิไปให้ให้ให้หลายให้น้อยก็ยังดีพี่น้องดีกว่าหมู่บ่ให้เนาะข้อยนุ่งส่งจั่งซี้มันละข้อยเตี้ยเนาะมันละเหลือหน่อยหนึ่งผัวข้อยมาแปลงให้แล้วพี่น้องก่อนสิออกเฮือนออกซานบ่ได้แม่นของข้อยพี่น้องจะก็เบิ่งเอาเนาะอากาศบักหนาวๆขนาดนี้จะว่าข้อยสิอยากออกเฮือนบ่แต่ว่าเออพ่อปู่กับแม่ย่าเพิ่นหาบ่อนไปหลิ้นไปเที่ยวให้พี่น้องว่าเจ้าคือสิมักว่าซั่นเด้พี่น้องเออก็แต่งตัวไปเนาะตามที่ว่าเพิ่นบอกเนาะสิพาไปไสว่าไปเบิ่งฮอดพุ่นจังสิฮู้ว่าไปไสว่าซั่นเด้พี่น้องจ้ะออกเดินทางไปเนาะพี่น้องนี่คือเป็นสถานที่ที่ว่าเฮาจะไปพี่น้องก็บ่ฮู้ดอกว่าไปไสนะหมู่ว่าเออไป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 ให้ข้อยไปแต่งตัวซั่นเขาไปนะพี่น้องพอมาฮอดนี่พี่น้องครึ่งทางเขาบอกสามีเขาจอดจอดให้ข้อยเดี๋ยวนี้ซ้ำกับเพิ่นเป็นหัวหน้าได้พี่น้องคันข้อยมากับสามีข้อยนี่สั่งคันมากับพ่อสามีนี่ขอฮ้องอ้อนวอนให้เราจอด <laughs> แต่ปกติเราเห็นวิวงามๆเราก็จอดให้ข้อยอยู่แล้วถึงขนาดเราข้อยบ่ได้บอกแล้วเราก็จอดนะพี่น้องเพราะข้อยเป็นคนที่มักถ่ายรูปถ่ายนั่นถ่ายนี่นะเราก็เลยโอเคเนาะเพราะว่าพวกข้อยอยู่ในเขตบ้านนอกเด้พี่น้องเป็นเขตชนบทเพราะฉะนั้นก็คือมันบ่อึดบ่อนถ่ายรูปแล้วก็เป็นเขตฟาร์มสินะเออข้อยอยู่แต่ฟาร์มหลายเราก็ย้านข้อยเหงาเราก็พาข้อยมาเลาะมาหลิ้นมาเที่ยวมาฮอดแล้วจ้าทุกคนนี่เป็นเฮือนบังกะโลน้อยๆนี่เนาะเป็นโบสถ์นะทุกคนแต่สถานที่แห่งนี้เขาจะจัดเป็นศูนย์รวมงานฝีมือที่เขาเจ้าจัดขายนะทุกคนแต่จะเป็นงานที่เขาเจ้าจัดมาขายเพื่อการกุศลนะทุกคนเฮาก็มาเลาะเบิ่งเนาะทุกคนจะเป็นงานฝีมือแต่ว่าก่อนสิเข้าไปพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะเข้ามาในพี่น้องก็สิเห็นเตาฟิงไฟก่อนเลยเข้ามาในนี่คือเบิ่งคือสิอ่าหนาวเนาะพี่น้องแต่ว่าพอมันเขาเจ้าดังไฟสิก็อุ่นเด้อพี่น้องข่อยนี่บ่พลาดพี่น้องข่อยต้องมาอยู่ไกลๆไฟเพราะข่อยเป็นคนขี้หนาวเนาะเฮาก็จะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งข่อยคิดว่าสิบ่มีคนทุกคนเพราะเขามาในก็มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าคนแหละพี่น้องเขาเจ้าก็สิเป็นงานขายแบบนี้ทุกคนจะเป็นสิ่งที่เขาเฮ็ดขึ้นมาด้วยมือนะทุกคนเป็นงานฝีมือเนาะเป็นงาน handmade เฮาก็พาทุกคนมาเลาะเบิ่งทุกคนนี่จะเป็นพวกสร้อยต่างหอกต่างหูก็จะเป็นรูปถ่ายรูปถ่ายก็จะเป็นรูปเก่าๆเนี่ยทุกคนแล้วก็จะเป็นงานพวกงานหมอกงานไม้งานแกะสลักงานปั้นดินเผายังก็มีที่สำคัญนะทุกคนเขามักตัวนี้เนาะเป็นรูปไฮแลนด์เนี่ยนะตัวนี้จะเป็นจอกจอกดินเผาที่เขาเจ้าปั้นขึ้นมาด้วยมือนะทุกคนส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกโถแก้วแต่ว่าเขาจะแต้มลวดลายใส่พี่น้องเป็นงานฝีมือเขาเจ้าก็จะเอามาขายแล้วเขาเจ้าจะเอาเงินที่ได้นะทุกคนไปเฮ็ดเพื่อการกุศลนะส่วนหลายก็จะเป็นคนที่เขาเจ้าแบบเกษียณอายุแล้วนะเขาจะเอามาขายนะทุกคนสรุปงานนี่ก็คือแม่ย่าขอยได้การ์ดเนาะส่วนสามีขอยได้เป็นแก้วไวน์ส่วนข่อยได้เป็นเคียงพี่น้องหรือว่า chopping board เฮาก็สิกลับแล้วทุกคนบ่อนที่เฮาจอดรถมันไกลกับฟาร์มทุกคนก็จะเห็นกองที่ทุกคนเห็นเป็นแท่งนี่เป็นแท่งหญ้ากับแท่งเฟืองทางที่เฮาสิกลับมันผ่านโรงเรียนเนาะที่ว่าสามีเขาเคยเรียนอยู่แห่งนี้ตั้งแต่ตอนเพิ่นอายุยังน้อยเป็นโรงเรียนอนุบาลทุกคนเพิ่นพาข่อยมาเบิ่งโรงเรียนแห่งนี้สร้างตั้งขึ้นในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดทุกคนข้างโรงเรียนก็สิเห็นดอกไม้แบบนี้เลยทุกคนมันเป็นดอกไม้ที่ตายแล้วแต่ว่า snow มันตกค้างทุกคนมันก็คือว่างามงามก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งถัดมาโซนนี้ก็จะเห็นโตม้ากับโตราทุกคนบรรยากาศทิวทัศน์สวงยามหนาวก็งามอยู่เด้อจ้าก็ได้หูมาหลายภาพอยู่จ้าคุณสามีเพิ่นถ่ายให้จ้ะพี่น้องนี่จ้ะหูภาพที่ข่อยไปเที่ยวในมื้อนี้